ตอนนี้ก็เป็นการเดินเครื่องนะครับ เป็นการเดินปั๊มนะครับ เพราะตอนนี้ก็จะฉีดปั๊ม หลังจากที่ผสมยาแล้วนะครับ ก็จะใส่ปั๊มซอย อันนี้ก็เป็นการวอร์มหัวพ่นจักหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่พี่น้องเห็นเปียกๆ อยู่ตอนนี้ก็เกิดจากว่าการใส่ตัวคาร์โบกรีน ตัวสารแทรกซึมครับ ปรับน้ำไปในตัว เดี๋ยวจะให้พี่น้องนะครับเบิ่งขั้นตอนการฉีด ผมยืนอยู่ตอนนี้ครับ ถามว่าในเบิร์นอัพ 48 ครับ กลิ่นแฮงบ่นะครับ กะตอนนี้บ่ได้กลิ่นครับ บ่ได้กลิ่น อาการได้กลิ่นบ่ได้กลิ่นตอนนี้พี่น้องก็ต้องสอบถามนะครับว่าผลได้กลิ่นแฮงกลิ่นค่อยนะครับ นั่นก็คือเป็นสูตรของยูนิไลฟ์นะครับ ที่ผสมสูตรมาให้พี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องสมาชิกของยูนิไลฟ์ ใส่จังไดครับ สินค้ายูนิไลฟ์ถึงจะปลอดภัย การลงทำลายจะได้ผลดี อันนี้ก็เป็นการเก็บหญ้าและเก็บวัชพืชครับ สำหรับแปลงนี้ครับ คุณแสวงก็จะใช้ผู้เดียวนะครับ ในการฉีดพ่น ตัวนี้เป็นการล้างแปลงเพื่อหยังครับ เพื่อว่าอาจจะปลูกพริกครับ อีก 1 เดือนข้างหน้า หรือจะในพี่น้องกำลังติดตามอยู่ตอนนี้ครับ ก็จะเก็บข้อมูลแปลงของคุณแสวงครับ ในการทำการเกษตรโดยเฉพาะแปลงพริกเงินล้านนะครับ ของทีมงานนี้ครับ ว่าการฉีดพ่นหลังจากฉีดไปแล้วนะครับ จักมื้อหญ้าเหี่ยวหญ้าตายหญ้าเฉานะครับ เดี๋ยวจังได๋ก็จะติดตามข้อมูล ในการลงทำลายโดยเฉพาะตัวปราบวัชพืช นั่นก็คือพระเอกตัวจริงของเฮาคือเบิร์นอัพ 48 แบรนด์เดียวที่กล้าการันตีว่าหญ้าหวายพี่น้องครับ ตายแน่นอน ได้ผลดีแน่นอน เดี๋ยวจังได๋จังติดตามในเทปต่อๆ ไปครับ